ของภาคใต้เรามีการ คมนาคมที่สะดวกนะครับโดยเฉพาะทางบกไม่ว่าจะเป็นทางรางนั่นก็เป็นเรื่องที่เรามีความ ต้องการอยากจะให้เกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุงนะครับพัทลุงเอง พื้นที่ 2.1 ล้านไร่ของจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เกษตรราคายางขยับเปลี่ยนนิดเดียวพัทลุงกระเพื่อมทันทีครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมากระเพื่อมไปมาครับ ป้ายภาษาต่างชาติไม่ไทย นะครับหลังจากโควิดสถานการณ์ดีขึ้นกว่าเดิมครับ การก่อสร้างสนามบินอย่างแน่นอนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีครับท่านที่เคารพครับที่ผมขอต้อนรับ และขอขอบคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะตลอดจนท่านรองอธิบดีกรม
กราบเรียนเชิญท่านถาวร เสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ประธานในพิธี ขอกราบเรียนเชิญท่านสมเกียรติ มณีสถิตย์ รอง
นับตั้งแต่ เริ่มโครงการของเงินงบประมาณ มาทำโครงการศึกษาความเป็นไปได้ ในการก่อสร้างท่าอากาศยานจังหวัดพัทลุงโดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ซึ่งผมตื่นเต้นมากจังหวัดที่ มีสัดส่วนของคนยากจนอยู่ลำดับที่70ของประเทศ อยู่ลำดับรองดีอยู่แล้ว เป็นแหล่งเพาะปลูกและผลิตภัณฑ์ข้าวที่น่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะข้าวเทียมกับจังหวัดอื่น ทีนี้เรามาดูว่า โครงการนี้ เราได้ใช้เงินกองทุนสนามบินที่มีกำไร เอามาเพื่อที่จะสร้างสนามบินใหม่ จึงเกิดงบประมาณก้อนนี้ขึ้นมา ความเป็นไปได้ของโครงการ และที่สำคัญที่สุดเพื่อศึกษาสนามบินดอนเมืองเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ครับ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายถ้าไม่สู้ไม่ชนะ จะไม่นานเลยเป็นบ้านเรา ตรัง 680,000 สงขลา3.8 ล้านหมายถึงหาดใหญ่นะครับนครศรี1.4 ล้าน ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย ในวงเงิน800 กว่าล้านประมูลเสร็จแล้ว สนามบินใกล้ๆมีแล้ว อีกประมาณ 3,000 ล้านตัวเลขกลมๆทีนี้ที่ไหนอีก สนามบิน 100% เหลืออย่างเดียว รัฐบาลนี้ ให้ความสำคัญ ขนาดไหน สำหรับผมในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบกรมท่าอากาศยานดูแลสนามบินอยู่ 29 สนามบินผมสนับสนุนเต็มที่ และก็ต่อสู้ให้กับพี่น้องชาวพัทลุงได้มีสนามบินมาใช้แน่นอน
ครับจากการที่ท่าน
แรก ความเป็นไปได้ ถ้าไม่จำเป็นต้องจัดเงินงบประมาณจากรัฐในการซื้อที่ดินหรือเวนคืนที่ดินเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมอยู่ใกล้ๆกับแปลงทดลองข้าวผมไปดูมาแล้ว1,000 กว่าไร่ซึ่งสามารถที่จะทำรันเวย์ได้ถึง 2,000 กว่าเมตร ก็สามารถทำได้หรือถ้าหากจะขยายออกไป หรือหาความเหมาะสมในสถานที่อื่นได้ก็อยู่ที่ฝ่ายวิศวกรรมและก็หลักการของการก่อสร้างสนามบิน นั่นคือทั้ง ICAO นะครับและ คิดเห็นของรัฐบาลที่จะให้ความเท่าเทียมกับพี่น้องชาวพัทลุง เท่าที่ผมทำงานกับท่านพลเอกประยุทธ์มาท่านห่วงใย เมืองรอง ท่านส่งเสริมสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจของชาติและนโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างความเท่าเทียม
ท่านครับเพื่อว่ารัฐบาล